สวัสดีค่ะมอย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  สวัสดีค่ะวันนี้เรามากินข้าวกันนะคะ จะกินอาหารลดน้ำหนัก จะกินข้าววันละมื้อ จะกินสูตรใหม่ จะกินวันละมื้อ กินไขมัน กินโปรตีน จากสัตว์ แล้วก็กินผลไม้ผักผลไม้ นิดๆหน่อยๆนะคะแต่ว่าจะเน้นเป็นของมัน ของโปรตีน นะคะ ก็ กินวันละหนึ่งมื้อกินไปเลยกินให้อิ่ม แล้วเราก็จะ ให้อิ่มไปเลยแล้วเราก็หยุดเราก็จะไม่กินเราก็จะดื่มแต่น้ำซึ่งวันนี้อาหารของเราก็จะเป็นนี่ค่ะ เบคอนทอดค่ะ เบคอนทอดนะคะ แล้วก็จะเป็น หมูยอทอดค่ะแบบเวียดนาม นี่ก็จะมีน้ำจิ้ม ซีฟู้ด ก็จะมีผักต่างๆนะคะ ผักต่างๆ นี่ มีผัก เราก็จะกินกันเดี๋ยวจะกินให้ดู ต้องรีบกินเพราะว่าเดี๋ยวลูกชายตื่น เดี๋ยวออสการ์ตื่น จะกินวันละมื้อกินไปเลย เบคอนค่ะ พริกหวาน ลูกชายตื่นแล้วนะคะ เดี๋ยวไปลูกชายก่อน จ้า เป็นแม่ลูกอ่อน แม่ลูกอ่อน ว่าไง ว่าไง บ๊ายบายก่อนบายเฮ้เฮ้ สวัสดีครับยัง เอาคุณแม่ให้พายนั่งตรงนี้นะ ตื่นแล้วลูกชายตื่นแล้ว นี่ แม่ก็กินต่อ กินให้อิ่มไปเลยครับเนื่องส่วนลูกค่ะ ไม่ต้องกลัวอ้วนค่ะ กินไปเลย อร่อยมากๆ ขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ ไปทางไหนละบัดนี้ ปิดตรงไหนอ๋อตรงนี้